สวัสดีครับคุณหมอครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณหมอครับ แฟนของผมอายุ 31 ปี ทำหมันผูกมาแล้ว 2 ปีนะครับ
อืม
ตั้งแต่เธอทำหมันมาเนี่ย เธอไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศเลย
อืม
ผมอยากจะทราบว่ามันเกี่ยวข้องกันไหม แฟนผมเนี่ยน้ำหนัก 52 กิโล
อืม
สูง 168 เซนติเมตร
สันนิษฐานว่าลูกสอง
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
คงจะแต่งกันมา
สักพักหนึ่ง
น่าจะประมาณนึงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปลี่ยนอะไรใหม่
ครับ เปลี่ยนแฟนใช่ไหมครับคุณหมอ
เปลี่ยนอะไรได้บ้าง
ๆโน ก็
ก่อนจะเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
เหมือน เป็นนั่น ก็เปลี่ยนอะไรได้มั่งอ่ะ
อ๋อก็เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนรสชาติ
ค่ะ
พาไปดินเนอร์ ไปเที่ยว เปลี่ยนเครื่องแต่ง
อ่า
อันนั้นนะ
กายดูแลตัวเองกันบ้าง
เหมือนได้แฟนใหม่ทุกๆ3
อืม
เดือนใช่ไหม
อ่าใช่
โอ้โห
เหมือนได้แฟนใหม่ทุกๆ3 เดือนเพราะฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยน
เดี๋ยวเดือนนี้ก็ สรุปแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์
อืม
ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการทำหมันเลยใช่ไหมคุณหมอ
คือทำหมันเยอะฟั
ไม่
ฟันธงทิ้งเลย
นธงว่าไม่เกี่ยวกันเดี๋ยวจะไม่กล้าทำหมันกัน
เกี่ยว ค่ะ
โอเค
นะคะแต่ว่าปัจจัยเนี่ยมีหลายอย่างอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะที่มันก็เป็นไปได้เนาะเป็นบ่อยด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ครับผม
อืม
อันที่สองมีโรคประจำตัวอะไรไหมอ่ะคือถ้ามีโรคประจำตัวแล้วแบบต้องกินยาบางตัวมีผล
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะคุณหมอ
ยาบางตัวมีผล อย่างเช่นยารักษาอาการซึมเศร้า
ค่ะ
อย่างเงี้ยมีผล
อ๋อครับ
อืม
ยากันชักหรือไม่ต้องเป็นยาก็ได้ป่วยอ่ะคนเรา
ครับ
ค่ะ
ป่วยมันจะมี
ไม่
จิตใจ
ความลันลาไม่ลันลาใช่ไหมแบบ
นะคะ อา
เครียดกังวลกับเรื่องของตัวเองนะหรือว่าเป็นพวกไทรอยด์ก็ถ้าเป็นกลุ่ม
ครับ
hypo ไทรอยด์ก็จะเหนื่อย
อืม อ่
อื
นิดนึงถ้าเป็น
า
ม
hyper ก็จะคนละแบบ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนคลอดเนี่ยหลังคลอดเนี่ยมีแบบการบาดเจ็บอะไรไหมอย่างเช่น
ค่ะ อ๋อ
คลอดยากแบบ
ค่ะ
ครับ
ต้องรอคลอดเป็นวันๆ
อืม
เบ่งนานมีการฉีกขาด
อืม
อืม
ทำให้หลังคลอดไปแล้วมันเวลา
แผลทางจิตใจด้วยหรือเปล่า
มีความสัมพันธ์มันมีความสัมพันธ์กันแล้วมันกลัวเจ็บหรือจริงๆอาจจะไม่ได้กลัวเจ็บแต่เจ็บจริงอะ
มันจะกลัวเจ็บหรือยังไง ครับ อ่
ค่ะ
เจ็บจริงอะก็เลยมีความรู้สึกว่า
า
อา
ไม่อยาก
อื
ค่ะ
ม
ประมาณหรือว่าอ่ะบางคนอะอาจจะ เริ่มกังวลเรื่องลูกอย่างลูกคนโตจะเข้าโรงเรียน
ครับ
ค่ะ
ถึงวัยประมาณหนึ่งลูก
อืม
อืม
คนโตจะเข้าโรงเรียนคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นใครจะไปรับไปส่งใครจะ
ก็เป็นความกังวลทางใจความเครียด
อืม
มันถึงเวลา เซ็งอะไม่อยากนะ
คือผู้หญิง
ค่ะ
นะ
นี่อย่าให้เขาไปคิดเยอะอย่าให้เขาเครียด
อยากให้เขา
ให้เขาผ่อนคลาย
<laughs>
เครียดต้องช่วย
สบายใจ
บางทีผู้หญิงเดี๋ยวนี้เป็นผู้หญิงทำงานเนาะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งนอกบ้านในบ้านตื่นเช้ามาก็ต้องเคลียร์เรื่องลูกๆไปทำงานเย็นกลับมาก็ต้อง
อืม สลบค่ะเขาเรียกสลบไม่
หลับอย่างเดียว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ได้หลับนะคะ
อืม
กลางคืนไม่ไหวแล้วเพราะกลางวันเต็มเหยียดไปแล้วอะ
ค่ะ อา
ครับผมเพราะจริงๆก็ถือว่ามีทางออก
ใช่
ค่ะ
ค่อยๆไปปรับจูนแล้วก็ดูแลกัน
แล้ว เอาใจช่วยเอาใจ
แต่ว่า
เอาใจช่วยนะครับผม
ช่วย
ค่ะ
รักคืออะไร